สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ งวดประจำวันที่เนาะ งวดประจำวันที่เท่าไหร่นะ 5 6 7 8 วันที่ 8 นะคะทุกคน งวดประจำวันที่ 8 นะคะ เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยของเรานะคะ ก็ดับอยู่นะคะ 86 นะคะ 86 ดับอยู่เนาะ มาดูคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ อ้าว ได้กันไหมนะคะ ทุกคนนะคะ ว้าย ยังไงฟันล่างไปออกบนนะคะ โอ้ย แอดได้อยู่ด้วยค่ะ รอดตายหวุดหวิดนะคะ รอดตายหวุดหวิดนะคะ 78 เนาะ โอ้ เลขธูปให้ 7 นะคะ มาบนล่างเลยนะคะ 73 78 มีใครได้แปลงเอาไหมเนาะนะคะ ทุกคนนะคะ อ้าว 3 ไม่มาจริงๆ ด้วยนะคะ 3 ไม่มาจริงๆ ว้าย แอดรอดตายค่ะ 3 นะคะ พอแอดไปแค่สามคู่นะคะ ติดไว้เบาๆ นะคะ ไปเจ็บค่ะ 06 นะคะ เจ็บเอ้ย ตายแอดแลดเลยข่อย 06 ข่อยเฮ้ย ข่อยมักหลาย โอ้ย แอดมักตัวใดบ่มาเลยจ้ะ 06 นะคะ ไม่มีนะคะ งวดนี้ก็ตายแอดแลดเลยนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ อ่ะ ให้ดูสถิติก่อนนะคะ เจ้าแม่จึ้งมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ว้าย ได้อยู่บ่จ้ะ ได้เอาขึ้นบนกันอยู่บ่เนาะจ้ะนี่ 85 75 นะคะ เอ้ย บนให้ 5060 นะคะ บนแอดให้ 5060 แม่นบ่คะ บนให้อัน 0605 หรือ 5060 นี่แหละ จำบ่ได้ ล่างนะคะ ให้ 85 75 นะคะ ให้สี่ตัวเนาะ งวดนี้ให้สี่ตัวค่ะ โอ้ย งวดหน้าแอดจะทำเป็นไอ้นี่ฟันนะคะ บน ทำไมแอดให้ล่างมันชอบไปบน ให้บนมันชอบไปล่างดีจังเลยนะคะ ได้กันอยู่บ่จ้ะ ได้พากันอันกลับขึ้นบนล่างอยู่บ่เนาะ ห้วย ข่อยว่าเอาสุดข่อยฟันนี่ละไปเฮ้ย อ่ะ มาดูกันนะคะทุกคนนะคะ ผลหวยออกว่าแล้ว มันสิออกเลขสูงค่ะ ออกเลขสูงนะคะ เลขดัง เลขดังไม่มาจริงๆ ด้วยนะคะ เพราะว่า 3 มันอ่อนกำลังนะคะ ทุกคน มันไม่น่าลุ้นจริงๆ นะคะ แอดก็ติดไว้นิดเดียวนะคะ โชคดีไปค่ะที่มา 78 นะคะ เลขแปลงเลขธูปเนาะ มีไผได้เนี่ย แอดก็แปลงเลขธูปอยู่เด้ค่ะ ในหวยหุ้นนะคะ โอ้ 8 มาจริงๆ นะคะ วันนี้ 8 เดินดีเนาะ 8 เดินดีนะคะ ทุกคนนะคะ 8 เดินดีมากๆ เลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เด้อ มาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ ทุกคน แนวทางนี่เนาะ 775 นะคะ 87 นะคะ หวยออก 775 87 นะคะ ก็เป็นตัวที่มันออกนี่เนาะ นี่นะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ สถิตินะคะ มันดึงตัวเก่าลงมาหมดเลยนะคะ ทั้ง 7 ทั้ง 8 นะคะ หลักร้อยนะคะ 3 ก็ยังไม่มานะคะ เห็นบ่นี่ 3 ไม่เดินนะคะ 8 7 นะคะ 7 เดินดีมากเลยเนาะนี่เนาะ แอดก็ใส่ไปแล้วนะคะ 7 นี่นะคะ ทุกคน หลักร้อยนะคะ มันเป็นประโยชน์นะคะ เป็นประโยชน์กับ FC นะคะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะคะ เราดูว่าเลขไหนมันเดินดีนะคะ ตัวเด่นตัวไหนมันอ่อนกำลัง ตัวไหนมันน่าลงทุนนะคะ ทุกคน หวยบ่แม่นว่าสิอันสูตรให้เด่นกับทุ่มโลดนะคะ มันก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่าโอ้ย ข่อยคือเจ็บหนัก 06 ข่อยเถอะเฮ้ย <laughs> เอาไปซ่อม 06 นะคะ ไปซ่อม 06 ตามอีกค่ะ บ่ย่านบ่จื่อ โอ้ย 73 มา 78 เนาะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ มันหนีค่ะ หนีเลขดังเนาะ หนีเลขดัง วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ผลหวยออกนะคะ 08840 นะคะ วันจันทร์นี่วันหยังเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ วันจันทร์ที่เท่าไหร่คะ วันจันทร์นี่หลังวันพระนะคะ หลังวันพระเลขน่าจะสูงนะคะ ถ้าเดาไม่ผิดเนาะ หลังวันพระนะคะ แอดเขียนไว้ก่อน วันจันทร์นี่หลังวันพระ มาบรรจบกันอีกแล้วนะคะ วันจันทร์หลังวันพระ ดูสถิตินะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยวันจันทร์ที่ยังไม่เดินคือ 3 กับ 4 นะคะ 3 กับ 4 แล้วก็ 8 นะคะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินวันจันทร์นะคะ ทุกคน นี่ 3 4 แล้วก็ 8 โอ้ย 0 บ่มาอีหลีหามันเนี่ย โอ้ย 0 ไปข้างหน้า โอ้ย อีสาอันทางสายอุบลเด้วะ 0 ไปข้างหน้านะคะ 0 ไปข้างหน้าค่ะทุกคนนะคะ โอ้ยเนาะ เอานี่นะคะ แคปเอาเลยนะคะ เป็นสถิตินะคะ เราก็มาดูดับหลักร้อยของเรานะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับ FC นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับ FC เนาะ นี่นะคะ ทุกคน ดับหลักร้อยของเรานะคะ งวดวันจันทร์นะคะ ให้ไปที่ดับ 25 ห่วย 25 มันเดินดีอยู่บ่แม่นบ่วันจันทร์ เดี๋ยวเบิ่งสถิติมันเบิ่งก่อนดู สถิติวันจันทร์นะคะ ดับ 2 มันดับ 25 นะคะ โห สิดับอยู่อยู่บ่ล่ะจ้ะ 25 นะคะ ดู 25 วันจันทร์ก่อนนะคะ เดินเยอะอยู่ได้ 2 นี่ก็สองครั้งนะคะ 5 เดินสามครั้งนู่นค่ะทุกคนนะคะ 5 เดินสามครั้งนู่น มันให้ดับ 25 เอาว่ากันไปตามสูตรเด้อ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ ทุกคน นี่เด้อค่ะ ดับ 25 นะคะ 87 75 นะคะ 87 75 นะคะ โอ้ สูตรดั้งเดิมเข้าเลยเฮ้ย สูตรดั้งเดิมมาแล้วนะคะ สูตรดั้งเดิมมาแล้ว มาดูกันนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้าง โอ้ ตามสูตรอาจารย์ปัญญาเนาะ นี่นะคะ แอดก็แปลงนะคะ พากันแปลงเนาะ นี่เลขธูปนะคะ มีใครได้ไหมคะนี่ โอ้ย เรียบร้อยค่ะ บ่เหลือค่ะ นี่นะคะ เราแปลงออกมานะคะ ตัดเล่นเอาค่ะ 87 นะคะ โอ้ย บ่ได้ดอกค่ะ 775 ไม่มีในระบบนะ <laughs> ได้ซ่อมค่ะทุกคนนะคะ บ่ได้บ่เหลือบ่เสียพอบาทนะคะ โอ้ย กรีดกราดจังได๋ล่ะ เกือบบ่รอดค่ะทุกคน โอ้ เด่นบนหลานหลุดแล้วนะคะ มาดูสูตรเจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่จึงเด้อจ้ะ เจ้าแม่จึงเด้อ เจ้าแม่ได้เอาให้ดูนี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีตัวไหนเข้าบ้างนะคะ สูตรแอดนะคะ โอ้ย 5 นะคะ 5 ชนกันนะคะ เฮาคือบ่อันนี้วะ เฮาคือบ่ฟันเม็ดเดียว 5 วะ อ้าย หลุดเลยค่ะ แอดก็อัด 06 พู้นแหล้ว 06 อันนี้แหละค่ะ อัดอยู่ค่ะ พวกนี้นะคะ ก็พอช่วยนะคะ พอช่วย มันไปบนนะคะ ไปบน 75 ตรงๆ นะคะ เป็นหยังแอดคือ <laughs> รอดตายค่ะทุกคน เอาขึ้นบนด้วยนะคะ เอาตัวฟันเนาะ ตัวฟันนะคะ ตารางนะคะ จับไม่ได้ แอดไปไม่ถึง 75 นะคะ มันอยู่แค่ 74 นะคะ ทุกคนนี่เนาะ มันอยู่แค่ 74 แต่ว่าตารางแตกนะคะ 078 นะคะ 775 ตารางมันก็แตกของมันไปนะคะ กำลังวันนะคะ เข้าไปที่ 5 นะคะ กำลังวันเข้า 5 อีหลีค่ะ กำลังวันนะคะนี่ โอ้ 778 775 นะคะ แตกค่ะ ตารางนะคะ แตก โอ้ย เสียดายแอดจับบ่ฮอดค่ะ จับไม่ได้นะคะ จับบ่ได้ นี่นะคะ ทุกคนก็ 75 นะคะ โอ้ สุดล่างคือขึ้นบนดีเถอะวะ โอ้ย ไม่งั้นได้ 775 สามตัวตรงเลยได้ ถ้ามีชุดนี้ขึ้นบนนะคะ นี่ นี่นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ 578 นี่นะคะ 775 นะคะ กอดกันแตกบนเลยนะคะ 75 78 ป๊าด แตกบนล่างเลยค่ะนี่ เอามาวิ่นกันนี่แตกบนล่างเลยนะคะ วันศุกร์นี่มันอยากจะมาเลขนี่นะคะ 5 นะคะ ชนกันสามสูตรนะคะ ทุกคน 5 นี่ชนกันสามสูตรเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย มันไปบนนะคะ ให้ล่างไปบนนะคะ อันนี้นะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็หลุดอีกแล้วนะคะ ของข่อย เอ้ย ของแอดบ่หลุดเด้ ของแอดมี 7 อยู่เนาะ มันออก 87 แม่นบ่คะ นี่นะคะ บนหลุดนะคะ บนไม่ถึง 75 นะคะ มันก็ 78 87 โอ้ บนหลุดอีกแล้วค่ะ บนนี่ไปไม่ได้เลยนะคะ บนแต้ม 2 เนาะนี่นะคะ มี 5 นะ มีทุก 5 นะคะ ยกเว้น 57 นะคะ เออ เสียดาย อุตส่าห์เน้น 59 50 ว้า 60 ข่อยบ่มาเลยเฮ้ย 60 บ่ได้ค่ะ 60 ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ทุกคน มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออก ชุดเต็มก็ไม่ได้นะคะ ชุดเต็มชุดใหญ่ก็ไม่ได้นะคะ ไม่มีนะคะ นี่เห็นบ่นี่ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนะคะ ทุกคน ชุดใหญ่ก็ตายค่ะ เด็ดมองเท่งนะคะ เด็ดมองเท่งแอด นี่ก็เข้าไปนะคะ นี่ โอ้ 78 นะคะ กอดคอกันลงล่างเลยนะคะ ทุกคน นี่เนาะ นี่นะคะ โอ้ อันนี้ก็นี่เข้า 7758 นะคะ 8775 เออ ซ่างมันเถอะค่ะ นี่เนาะ บนฟันอันนี้ ล่างฟันอันนี้นะคะ เม็ดเดียวของเรานะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่ 0 นะคะ เม็ดเดียวแอดฟัน 0 เนาะ ฟัน 0 นะคะ ตายแอดแลดนะคะ ตายแอดแลด โอ้ 0 ว่าอยู่มันคือสิมาสามงวดค่ะ แต่ว่าสูตรมันก็ให้อย่างนี้นะคะ แอดก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ มันคือบ่ให้ 7 อุตส่าห์อัด 05 เฮ้ย 05 06 ข่อยเฮ้ย งวดหน้าก็เอาตัวฟันนี่แหละแอด ว่าซั่น โอ้ย เสียดายนะคะ น่าจะเอาไปใส่หลักร้อยเนาะ ตัวฟันนี่เอาไปจับใส่หลักร้อยให้หมดนะคะ ฟันล่างขึ้นบนนะคะ มีใครได้ไหมเนาะนะคะ มีใครได้อยู่บ่ โอ้ หลัก 10 เจ้าแม่จึ้งมากเลยนะคะ เจ้าแม่นะคะ เป็นนางเอกเลยนะคะ เจ้าแม่ทำถึง เจ้าแม่จึ้งมากเลยนะคะ สูตรล้านนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ สูตรล้านนะคะ นี่วินสี่ตัวแตกเลยนะคะ 2547 นะคะ นี่เห็นปะ 4275 ทุกคน สูตร 1 สูตร 2 นะคะ น่าจับตามองแล้วนะคะ น่าจับตามองแล้ว โอ้ เด่นล่างก็กอดคอกันมาเองนะคะเด็ก โอ้ย ง่วง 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 โอ้ย 10 ล่างหลานนะคะ จึ้งมากเลยทุกคน เข้าอีกแล้วนะคะ ป๊าด หลัก 10 ล่างเจ้าแม่แม่นี่เนาะ เข้าอีกแล้วนะคะ ทุกคน หลัก 10 ล่างนี่เข้าตัวเน้นเลยนะคะ นี่เข้าอีกแล้ว สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ เจ้าแม่นะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญา เอาสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิม 08 เข้า 8 เนาะ อาจารย์ปัญญา โอ้ย แอดพาอาจารย์ปัญญาไปชนตึกค่ะ ก็ยังว่าอันชนกับแอดนี่ใจคอไม่ดีเด้ ก็ยังว่าเลขดังนะคะ ไม่มาเลยนะคะ หลบไปตามคาดนะคะ หลบไปตามคาดนะคะ สูตรเลขดังนะคะ เลขดังนี่หลบตามคาดค่ะ แอดก็คิดไว้แล้วเนาะ นี่นะคะ อุ้ย อาจารย์มี 75 อยู่ด้วยค่ะ จับวินกันนี่คือสิได้เนาะ 75 นะคะ อาจารย์ให้ 07 17 มันมา 75 นะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ แต่เสียดายเนาะ เราให้ 567 จ้ะทุกคนนี่เนาะ เนี่ย วันที่ 5 มันมาจริงๆ ด้วยนะคะ แต่ว่ามันเป็น 57 นะคะ ทุกคน ออกบ่อย 57 นะคะ นี่ 75 นี่คือแอดบอกนะคะ ก็เล็งไว้แล้วนะคะ โอ้ เสียดายนะคะ นางให้ 547 นะคะ 547 โอ้ หลักร้อยเป็น 7 ติจ้ะ หลักร้อยเป็น 7 นะคะ นี่เนาะ โอ้ย สูตรเจ้าแม่จึ้งคักจ้ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ เอา นี่นะคะ ดับหลักร้อยของเราค่ะ ดับหลักร้อยของเรานะคะ 25 นะคะ โอ้ย 5 เดินดีเด้อ วันจันทร์หลักร้อยค่ะ 25 ค่ะ ทุกคนเอาไปพินิจ เอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ดีใจกับคนหมาน คนเฮง คนปังนะคะ เกือบเข้าเนื้อว่าติ เกือบเข้าเนื้อนะคะ แอดแลดเลยตายนะคะ 06 แอด โอ้ย ดมยาก็จะ 06 นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งซะก่อน <laughs> ไปเบิ่งซะก่อนค่ะ โอ้ย ได้อันเดียว 75 นะคะ ถืออันเดียวหนึ่ง 75 กับ 78 นะคะ 75 กับ 78 ไม่ถูกสามตัวนะคะ 78 แปลงเอาจากเลขธูปค่ะ 78 นะคะ ได้กันอยู่บ่ บ่เหลือค่ะ บ่เหลือนะคะ ไปเสียสามตัว ไปเสีย ไปซ่อมนะคะ ไปซ่อมเม็ดเดียว บ่เหลือค่ะ เฮ็ดเซเวอยู่จ้ะ ห่วย บ่แม่นมันสิได้เข้าเนื้ออยู่บ่บุค่ะ มันหลายบิลหลาย <laughs> โอ้ย เฮ็ดเซเวอยู่ค่ะ โอ้ย จั่งใด 06 ข่อยจั่งบ่มา 75 78 โอ้ เจ้าแม่เต็มๆ เลยนะคะ เต็มๆ เลยนะคะ เจ้าแม่นะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี่เด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ โอ้ย แอดลาไปก่อนเด้อ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อันนี้มาตรงๆ เลยนะคะ 87 แต่ว่าแอดเน้นไม่ได้นะคะ หลักร้อยของเรามี 7 นะคะ มี 7 มี 8 มันเข้าชุด แต่ว่าไม่เข้าตัวเน้นนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า